สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด นับถอยหลังจุดจบรัฐบาลทหารอ่านม็อบนักศึกษา สิบเก้า กันยานี้ โดยทางเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจได้สนทนากับดอกเตอร์ประจักษ์ ก้องกีรติ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักวิชาการที่ก่อติดขบวนการนักศึกษาผ่านงานวิจัย และมีข้อค้นพบเชิงประจักษ์ที่ถูกอ้างอิงระดับนานาชาติ โดยดอกเตอร์ประจักษ์ ก้องกีรติได้ประเมินสถานการณ์ร้อน สิบเก้า กันยายน และการลงอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เขาประเมินว่ายากจะประเมินฉากจบ โดยการประเมินสถานการณ์ สิบเก้า กันยายนนี้ขบวนการนักศึกษาจะนำไปสู่อะไร ไม่เชื่อว่ารุนแรงอย่างที่หลายคนโหมกระพือ ว่าจะมีการปะทะอย่างรุนแรง เพราะปกติความรุนแรงในการชุมนุมตามประวัติศาสตร์เกิดจากฝ่ายรัฐ ฝ่ายนักศึกษาเขาอยากยกระดับมากกว่า สิบหก สิงหาคม แต่ไม่ใช่ยกระดับจากสันติวิธีไปเป็นรุนแรง แต่จะยกระดับในเชิงปริมาณ หรือเชิงแท็กติกบางอย่าง เพราะเขารู้ว่าต้องสันติวิธี ถ้าไม่สันติวิธีเมื่อไหร่ ความชอบธรรมจะลดแน่นอน คนไม่อยากเห็นความวุ่นวาย หนองเลือด การยกระดับจะเป็นการยกระดับเชิงความคิด อุดมการณ์ ในเชิงปริมาณเท่าๆกับ สิบหก สิงหาคม และอาจจะมากกว่าที่ราชดำเนิน มีแนวโน้มที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จะล้นไปที่สนามหลวง เพราะพื้นที่มีนิดเดียว ซึ่งอาจนำไปสู่การเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ ที่จะรื้อฟื้นสนามหลวงมาเป็นที่สาธารณะ เพราะสนามหลวงเคยเป็นสถานที่สาธารณะที่คนทั่วไปใช้ได้ แต่ตอนหลังถูกปิด และยังไม่เห็นว่าฝ่ายรัฐจะมาทำอะไรรุนแรงตอนนี้เพราะเป็นช่วงขาลงของรัฐบาล ประชาชนเสื่อมศรัทธา บริหารเศรษฐกิจลำบาก ถ้าเกิดนองเลือด ตอนนี้ยิ่งวิกฤต เมื่อถามว่าท่าทีของรัฐบาลจะมีแท็กติกรับแบบไหน ซึ่งเป็นโจทย์หนักของรัฐบาล พอรัฐบาลอยู่มาหกปี นับจากคสช.ไม่เคยเผชิญม็อบใหญ่มาก่อน สิบหก สิงหาคมที่ราชดำเนินเป็นม็อบใหญ่ที่สุด รัฐบาลเป็นช่วงที่ขาดประสบการณ์ และขาดทักษะในการรับมือ และม็อบนักศึกษาต่างจากม็อบเสื้อแดง เสื้อเหลืองกปปส.เพราะ มีการ์ดรักษาความปลอดภัย บางคนมีความเชี่ยวชาญใช้อาวุธ รัฐมีแนวโน้มม็อบเหล่านี้ เป็นม็อบผู้ใหญ่แบบฮาร์ดคอร์ แล้วม็อบเน้นการไปบุก ยึดสถานที่ต่างๆ นำไปสู่การปะทะ ฝ่ายรัฐจึงเตรียมติดอาวุธไปรับมือ แต่ม็อบนักศึกษาเป็นม็อบที่สันติวิธีมากๆ ต่อให้ไปยึดสนามหลวง ยึดโดยมวลชนเด็กๆจะทำอย่างไร ใช้แก๊สน้ำตา สลายการชุมนุมหรอ ในเมื่อยังอยู่ในกรอบแบบสันติที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ ไม่ได้มุ่งปะทะ โจทย์ของรัฐบาลยากกว่านักศึกษาจะรับมืออย่างไรในภาวะที่ความชอบธรรมต่ำ ซึ่งอะไรผิดนิดนึงเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ทำให้คนต่อต้านรัฐมากขึ้น เพราะพลเอกประยุทธ์วันนี้ไม่เหมือนพลเอกประยุทธ์เมื่อหกปีที่แล้ว เมื่อรัฐบาลซื้อเวลาอะไรจะเป็นจุดแตกหักให้รัฐบาลต้องไป ม็อบตอนนี้เป็นม็อบ สองหมื่น คนเมื่อไรก็ตาม ที่เป็นม็อบ สองแสน คนเมื่อไหร่ ยากที่รัฐบาลจะอยู่ได้ ยิ่งนานวันเข้า การชุมนุมของประชาชนจะขยายตัวมากกว่าหดตัว แต่รัฐบาลกลับเชื่อว่าหดตัว แล้วก็เห็นจากประเทศอื่น คนก็ออกมาจาก ปัญหาปากท้อง ที่ไม่มีจะกินแล้ว ไม่ใช่แค่ปัญหาการเมือง ต่อจากนี้ข้างหน้าจะไม่ใช่แค่ม็อบเยาวชน แต่จะมีเกษตรกร แรงงาน ธุรกิจรายย่อย ที่จะมาสมทบ คราวนี้รวมเป็นหนึ่ง ความฝันอีกแบบหนึ่ง ถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงทางการเมือง รัฐบาลหมดเวลา อะไรคือสิ่งที่ support ให้รัฐบาลประยุทธ์อยู่ต่อได้ คือรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีกลไกค้ำจุนอำนาจของรัฐบาลมากกว่าตัวสสปกติ ถ้าเป็นรัฐบาลผสม ยี่สิบ พรรค มีเสียงเกินครึ่งสภาไปนิดหน่อยจริงๆ อายุไขต้องหมดไปแล้ว อยู่ได้ประมาณหนึ่งปีต้องยุบสภาลาออก แต่มีกลไกค้ำจุนคือสวกองทัพและองค์กรอิสระที่เราพอมองเห็นแพทเทิร์นในการตัดสิน ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไม่ใช่ขั้วอำนาจนี้ ต้องโดนคดีเยอะแยะไปหมดแล้ว รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังทำให้เกิดความผิดปกติ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คือผู้บัญชาการเหล่าทัพ เป็นสว โดยตำแหน่ง เอาทหารไปคุมสวอีกที เป็นกลไกที่สำคัญ การปลดล็อกสว คนที่ควรแสดงสปิริตลาออกก่อนคือ ผู้บัญชาการเหล่าทัพควรทำให้เป็นตัวอย่าง แต่ถามว่าทำไมยังอยู่ได้ ก็เพราะกลไกพิเศษเหล่านี้ มาถึงจุดที่รัฐบาลไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว หมดเวลาสำหรับรัฐบาลแล้ว เป็น the beginning of the end แล้ว เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบบางอย่าง ตอนนี้รัฐบาลประยุทธ์เริ่มต้นนับถอยหลังด้วยปัจจัยหลายอย่าง พลเอกประยุทธ์อยู่มาหกปี เป็นคนหน้าเก่า ไม่มีฮันนีมูนพีเรียด ตั้งแต่ต้น เจอโควิด สิบเก้า เจอวิกฤตเศรษฐกิจขนาดนี้ ถ้าใครเชื่อว่าจะอยู่ได้ครบเทอมแล้วอยู่ไปอย่างนี้เรื่อยๆ ต้องเป็นคนที่มองโลกแบบในทุ่งลาเวนเดอร์มากๆ รวมถึงถ้ามีใครไปเป่าหูแบบนี้ เชื่อว่านั่นไม่ไหวดีแน่ๆ ดูแล้วปัจจัยขนาดนี้ไม่น่าเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าการนับถอยหลังนี้จะยาวขนาดไหน แล้วพลเอกประยุทธ์จะหาทางลงให้ตัวเองอย่างไร ต้องคิดหาทางที่ไม่บอบช้ำจนเกินไป ไม่อย่างนั้นมีความเสี่ยงหลายทางรออยู่ข้างหน้า การรัฐประหารที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่รัฐประหารเพื่ออุ้มพลเอกประยุทธ์ แต่เป็นการรัฐประหารเพื่อเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์ แต่สวจะอุ้มแกไปตลอดหรอ ต่อให้พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตั้งคนเหล่านี้มา ก็อยู่ได้แค่สมัยเดียว ทางลงของพลเอกประยุทธ์มีกี่ทาง มีไม่กี่ทางหรอก มีไม่เยอะ นายกที่เป็นทหารจบไม่สวยสักราย เพราะอยู่เกินอายุขัยทางการเมืองของตัวเอง สุดท้ายก็มีคนมาเชิญให้ลง หรือเชิญมาไล่ให้ลง จอมพลป.พิบูลสงครามโดยปฏิวัติ จอมพลถนอมกิติขจร พลเอกสุจินดาคราประยูรมีคนมาขับไล่ ถ้าอยู่ไปเรื่อยๆอาจจบแบบจอมพลถนอมพลเอกสุจินดา อีกแบบหนึ่งต้องชิงลาออกง่ายที่สุด ไม่บอบช้ำมาก และกว่าจะลาออกคนอย่างพลเอกประยุทธ์มีเครือข่ายขนาดนี้ ต้องเจรจาทั้งหลายไว้แล้วแหละ หาทางลงที่สวยงาม ไม่บอบช้ำ ยังมีทาง ไม่เช่นนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบเกรียงศักดิ์ชมานันท์โดนบีบให้ออก คือรัฐประหารเงียบ ถ้าอยู่ไปทำอะไรต่อไม่ได้ อาจจะโดนบีบ โดยพวกชนชั้นนำกันเองนี่แหละ องคาพยพของชนชั้นนำที่ไม่เห็นแล้วว่าไม่อยากจมไปพร้อมกับเรือแป๊ะ ก็สละพลเอกประยุทธ์เพื่อให้เรือนี้แล่นต่อไป เพราะยังมีคนที่อยากเกาะเกี่ยวผลประโยชน์แบบนี้อยู่ ส่วนสวไว้ใจไม่ได้ ประชาชนก็ไว้ใจสวไม่ได้ พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเองก็ไว้ใจสวไม่ได้ เหมือนม้าไม้เมืองทรอยเลย เป็นไส้ศึกของฝ่ายไหนในยามวิกฤต และไม่เชื่อว่าเป็นเอกภาพ สองร้อยห้าสิบ เสียง เริ่มจับกลุ่มเป็นก๊กเป็นเหล่า เราจะเห็นว่าสวมีกี่กลุ่ม มีวิธีคิดอย่างไร และสวไม่ใช่คนธรรมดา เป็นชนชั้นนำ มีเครือข่ายทางสังคมเยอะ ไม่มีใครอยากจบ ประวัติศาสตร์ไม่สวยหรอก ต้องคิดเยอะ ดูกระแสหลายอย่าง ถ้าจะบีบให้พลเอกประยุทธ์ออก หรือพลเอกประยุทธ์ลาออกเอง ยังมีช่องของนายกคนนอก ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าไม่เอาจากบัญชีนายก ชื่อจากบัญชีพรรคการเมืองคนที่มีภาษีดีที่สุด คือคุณอนุทินชาญวีรกูล ของภูมิใจไทย จะกลายเป็นคนที่มีภาษีที่สุด แต่ถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่โหวตให้ ก็จะไปสู่ช่องนายกคนนอก ต้องใช้เสียงสองในสามหรือห้าร้อยเสียง ซึ่งพรรครัฐบาล รวมกับสวเกินห้าร้อย สามารถโหวตเอาใครก็ได้จากนายกคนนอก ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครไว้ใจกันได้ เพราะเรือใกล้จะล่ม จะมีคนกระโดดออกจากเรือ ถ้าสัญชาตญาณของนักการเมืองต้องมองถึงเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้ว ถ้าเกิดการเลือกตั้ง ห้าถึงหก เดือน ตัวอย่างเช่น พรรคประชาธิปัตย์ ถ้าไม่ขยับอะไรบ้าง ไม่รักษาระยะห่าง แสดงจุดยืนอะไรบางอย่าง จะเอาอะไรไปขาย บางพวกในพรรคประชาธิปัตย์เขารู้ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐก็พร้อมแตกได้ทุกเมื่อ เหมือนกรณีพรรคสามัคคีธรรม ที่พลเอกสุจินดาไม่อยู่ พรรคก็แตก เอาแล้วงานนี้ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชวนลงชื่อ เปิดธรรมศาสตร์เพื่อปฏิรูปประชาธิปไตย ด้านสุชาติชูสามนิ้วนำทีมศิลปินนักเขียน ปัญญาชนศิษย์เก่า ยื่น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อ จี้มอทอไฟเขียว สิบเก้า กันยายนนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการยื่นหนังสือ ต่ออธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของสองกลุ่มได้แก่หนึ่ง กลุ่มศิลปินนักเขียนสนับสนุนให้เปิดพื้นที่ชุมนุม สิบเก้า กันยายน นำโดย นายสุชาติสวัสดิ์ศรี ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์และนางนิธินันท์ ยอแสงรัตน์ นักหนังสือพิมพ์อาวุโสนัดหมายอ่านแถลงการณ์ที่ลานปรีดีและยื่นหนังสือเวลา สิบสี่นาฬิกา สอง กลุ่มศิษย์เก่า นำโดย นายแก้วสรรอติโพ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งสนับสนุนมติผู้บริหารมหาวิทยาลัยในการไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ชุมนุม นัดหมายยื่นหนังสือเวลา สิบหกนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกากลุ่มศิลปินนักเขียนอาทินายอธิคมคุณาวุฒิ บรรณาธิการบริหารนิตยสารเว นายวชิระบัวสนบก.สำนักพิมพ์สามัญชน นางนิธินันยอแสงรัตน์ นักหนังสือพิมพ์อาวุโสนายระวี สิริอิสรานันท์หรือวาดระวี เดินเท้าจากบริเวณคณะศิลปศาสตร์ เพื่อไปลานปรีดีระหว่างนั้นได้พบกับนายแก้วสรรอติโพโดยบังเอิญบริเวณหน้าตึกโดม โดยทั้งสองกลุ่มตะโกนทักทายกันอย่างยิ้มแย้ม มีการโบกมือให้กันในช่วงหนึ่งกลุ่มศิลปะตะโกนว่า วันนี้ต่างคนต่างยื่นนะ ทางด้านของนายแก้วสรรตะโกนตอบกลับมาว่าตามสบาย แล้วต่างฝ่ายต่างหัวเราะ และแยกย้ายกันโดยกลุ่มศิลปินเตรียมตัวแถลงในเวลาราวๆ สิบสี่นาฬิกา โดยย้ายเข้าสู่ตึกโดม เนื่องจากฝนตก ต่อมาเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางเกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้เดินทางมาถึงตึกโดมโดยเดินขึ้นไปยังชั้นบนทันที ต่อมาเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที นายสุชาติสวัสดิ์ศรีอ่านแถลงการณ์ในนามตัวแทน นักเขียนบรรณาธิการศิลปินสื่อมวลชนและประชาชน ผู้เชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตย โดยมีเนื้อหาโดยสรุปว่า จากปรากฏการณ์ที่กลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ในฐานะที่เราต่างต้องเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข อยู่ในสังคมเดียวกัน พวกตนขอยืนยันหลักการและยื่นข้อเรียกร้อง หนึ่ง เพื่อยืนยันข้อเรียกร้องทางการเมืองสามข้อ หนึ่ง หยุดคุกคามประชาชน สอง ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ สาม ยุบสภาและความหวังในการอยู่ร่วมกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และการเคลื่อนไหวให้ปฏิรูป ระบบการศึกษาทั้งหมดนี้ นอกจากยังไม่ได้มีเนื้อหาละเมิดส่วนใดของกฎหมายแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นเจตจำนงของคนรุ่นใหม่และความใฝ่ฝันจะเห็นสังคมที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม เราจึงขอให้รัฐและผู้ที่เห็นต่างโต้แย้งกันด้วยข้อมูล ข้อเท็จจริงและเหตุผล หยุดให้ร้าย บิดเบือน หยุดละเมิดเยาวชนนักเรียนนักศึกษา ด้วยวิธีการและท่วงทำนองที่ต่ำทราม สอง ตามที่ทางมธ.ประกาศไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในการชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนโดยมิได้ให้ระบุเหตุผลที่ชัดเจนมากไปกว่าให้คำกว้างๆว่าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมิได้ดำเนินการขออนุญาตตามเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยในฐานะที่เรามีความผูกพันกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทในการจับหลักเป็นหลังพิงให้ที่อยู่ที่ยืนกับผู้คนที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย เราจึงขอเรียกร้องให้คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พิจารณาทบทวนและเปิดพื้นที่ให้นักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนได้แสดงออกถึงจุดยืนทางการเมืองอันเป็นเรื่องพื้นฐานให้สนับสนุนระบบดูแลความปลอดภัยในการชุมนุมแทนการปิดกั้นผลักไสให้ออกไปรับความเสี่ยง นอกรั้วมหาวิทยาลัย สาม ขอเรียกร้องสื่อมวลชนและขอความร่วมมือผู้สนใจติดตามข่าวสารให้ออกแรงช่วยกันตรวจสอบข้อมูลหลักฐานร่วมกันยับยั้งแก้ไขข้อมูลอันเป็นเท็จจากบุคคลที่ประสงค์จะให้เกิดการเผชิญหน้าปรารถนาจะให้เกิดสถานการณ์ความรุนแรงเพื่อนำไปสู่การใช้อำนาจนอกระบบไม่ว่าจะเป็นการทำรัฐประหารหรือการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษซึ่งจะนำพาประเทศให้ถอยหลังตกต่ำมากยิ่งขึ้น เราจึงขอแถลงไว้ณที่นี้ด้วยความเชื่อมั่นในหลักสิทธิเสรีภาพและเสมอภาคและประชาธิปไตยโดยแถลงการดังกล่าวมีผู้ร่วมลงชื่อร่วมกันจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ราย ประกอบด้วย บรรณาธิการ ผู้สื่อข่าว นักเขียน อาจารย์มหาวิทยาลัย นักวิชาการ นักดนตรี กลุ่มปัญญาชน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และประชาชนทั่วไปเป็นต้น โดยนอกจากนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์ชาญวิทย์ เกษตรศิริ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่า เชิญชวนลงชื่อเปิดธรรมศาสตร์เพื่อปฏิรูปประชาธิปไตยไทย และสถาบันหลักของชาติ ส่งที่อินบ็อกซ์ คุณพนัส ทัศนียานนท์ได้ หมายเหตุ โปรดอ่านข้อความหนังสือเปิดผนึกถึงอธิการบดีมท.ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด แนวหน้า ประชาชาติธุรกิจ และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม